สบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนเนาะมื้อนี้ <laughs> บ่ได้ไปไสคือเก่าเนาะพี่น้อง เพราะว่าบ่มีมือกล้องให้เนาะมื้อนี้ก็แม่ยายคันเพิ่นไปโรงหมอหากะมาพี่น้องสิมาเฮ็ดอันเมนูต้มเขียดกะตันให้เพิ่นเนาะพี่น้อง <laughs> บ่ฮู้ว่าอันฝั่งไทยเพิ่นเอิ้นเขียดหยังเนาะแต่ว่าอันฝั่งลาวบ้านจืดนะเนาะเพิ่นเอิ้นเขียดกะตันแม่ยายคันเพิ่นว่าต้มให้กินแหน่ <laughs> เพิ่นมาแต่โรงหมอกะ ยังบ่ทันได้ถามเพิ่นอยู่เนาะพี่น้องว่าเพิ่นเป็นหยังแหน่ <laughs> เดี๋ยวนี้จืดน่ะอยู่สวนเนาะเพิ่นน่ะอยู่ห้องน้ำอยู่เดี๋ยวจืดสิไปถามเพิ่นเนาะว่าเพิ่นเป็นหยังแหน่ จืดลงมาเก็บอันผักสิไปใส่ต้มเขียดกะตันให้เพิ่นเลยพี่น้อง หาผักยังบ่เห็นอยู่ <laughs> สวนก็รกเบิดเลยเนาะเอากกสลีสะลอยมาปลูกใส่เต็มหมดเลยพี่น้องผักกินก็เบิดไปนำเลยเนาะเพราะว่าเราบ่ได้ปลูกช่วงนี้ยามฝนปลูกมาฝนตกใส่ก็มีแต่เน่าพี่น้องเพราะว่าดินจืดมันต่ำเนาะน้ำท่วม มีแต่เน่าเลยบ่ได้ปลูกเนาะพี่น้องปลูกแต่แนวมันจำเป็นแบบพวกหอมพวกอันนี้นะพวกจำพวกที่ว่าเราอั่นเคยขายเนาะก็บ่ได้ปลูกบัดนี้เซาปลูกแล้ว เพิ่นให้จืดมาผักแพรวเนาะพี่น้อง ผักแพรวก็ดับคาวคือเก่า นี่เนาะ อืม ผักแพรวก็เริ่มเหี่ยนหมดแล้วพี่น้องเอ้ย ไก่งวงเขามาเคลียร์แน่ อาจสิพอเลยแหล้วเนาะส่ำนี้ก็ แล้วก็หัวสิงไคเนาะพี่น้อง หัวเดียวก็พอแล้ว แล้วก็ผักหอมเสริมเนาะพี่น้อง ใส่ให้ครบทุกหอม ผักหนอกก็ มันบ่งามพี่น้องน้ำท่วมแล้วมีแต่เปื่อยมีแต่เหลือง เขียวนะพี่น้อง น่าสิพอแล้วเนาะเราก็ได้ เราก็ได้ผักให้เพิ่นครบแล้วเนาะพี่น้องมีอันหัวสิงไคแล้วก็ ผักแพรผักหอมเสริมเนาะบัดนี้จืนสิขึ้นไปต้มให้เพิ่นเลยเนาะพี่น้อง นี่เนาะพี่น้องแม่ยายคันเอามาแต่ห้องน้ำแล้วมื้อนี้เพิ่นก็ไปห้องหมอกับแม่ยายสวนสองคนเนาะพี่น้อง <laughs> ไปสองเสี่ยวเป็นโรคเพิ่นแน่แม่
โรคกระเพาะ
แล้วก็
ไขมันความดัน แล้วก็หมากไข่ลังน่ะกวดเพาะใหม่พี่น้องเอ้ย กวดแต่ก่อนน่ะบ่เคยมีหมากไข่ลังน่ะเพิ่นว่าเป็นน้ำเฮากินต้มยา ต้มยาพื้นเมืองหลายยาลาวหลายแล้วเพิ่นว่ามันหมากไข่ลังเฮามันจะอักเสบอักเสียงนี่แหละ
เป็นสามสี่อย่างเนาะเป็นกระเพาะเป็นไขมันความดันมะเขือลังอันเนี้ยสวนเราเป็นไงซะ
มันสวนกับปอด
ปอด มีแต่ปอดนะ
เป็นปอดอ่า
นี่ก็สิมาเฮ็ดของกินเที่ยงให้เพิ่นเนาะพี่น้อง เฮ็ดของกินให้กินแล้วก็จะกินยาตรงเวลาเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็ใกล้สิฮอดยามกินข้าวกินยาเพิ่นแล้วพี่น้อง เฮาสิมาต้มเขียดให้เพิ่นเนาะอุ้ยลม ลมแฮงๆพี่น้องบรรยากาศดีมื้อนี้นะ แต่เสียที่แดดไปหน้อยนึงพี่น้องแต่ก็ยังดีที่ว่ามันมีลมมานำเนาะ สิเอาส้มกับอัน หัวซิไข่ลงหม้อก่อนเนาะพี่น้อง ส้มผักติ๋วบ่หรือตะโอแม่
สมละโมง
ส้มละโมง เออ เก็บมาตั้งแต่อยู่คำมิกมื้อนั้นพุ่นแหละพี่น้องตั้งแต่ไปเก็บเห็ดอันกับสะดีมพุ่นแหละ เลยเก็บมาไว้เลยเนาะพี่น้องเพราะว่าแม่ยายคายเพิ่นก็กินต้มกบต้มเขียดอันประจำเนาะเฮาก็เลยได้เก็บมาใส่ตู้ไว้ หัวชิงไข่น่ะจืดล้างมาแต่ลุมแน่แล้วเนาะพี่น้อง
ทุบนะเด้อ
บ่ทุบก็ได้นะ
โยบ่ทุบก็บ่หอม
วิ่งสีบ่หอมต้มลงน้ำมันออกก็หอมคือเก่าเนาะพี่น้อง นี่สมกับหัวซิงไข่ลงไปเลยเนาะพี่น้อง ตามด้วยเครื่องปรุงบัดนี้ ใส่เกลือลงไปพี่น้อง ตามด้วย ของนัวของแสบเนาะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นแป้งนัวที่ เอฟ ซี พังไทยผางมาให้เลยเนาะพี่น้อง ได้กินหอดเดือนสองเดือนจังหน่อยเนาะ ขอบคุณหลายๆ เจ้าหน่อยจืนสิให้เบิ่งโตเขียกระตันเนาะพี่น้อง ซื้อน้ำข้าวเจ้าคือเก่า คันของหายามกลางคืนนะบ่ได้ซื้อนะบ่ได้กินเนาะพี่น้องเอ้ย เพราะว่าบ่มีไผไปเยี่ยง <laughs> บ่มีผู้ชายไปเยี่ยง จีสิให้เบิ่งโตเขียดเนาะพี่น้องมื้อ โตเขียดกระตัน <laughs> มันเป็นแบบนี้พี่น้องอู้ อันนี้นะบ่ฮู้ว่ามันเป็นน้ำหยังเนาะพี่น้องมันก็เป็นธรรมศาสตร์มันอันเขาเอิ้นว่ามันเพียงกว่าแม่
พุงล่มมัน
พุงล่ม เป็นคูโตเนาะพี่น้องแต่ว่าอันบ่ฮู้ว่ามันสิเป็นยามใด โอ้ยบัดแล้วมันก็แหวบลงเองเนาะพี่น้อง คือลายงูงูเหลือมนี่
ตัวลายๆแหละพี่น้องเขียดกะตันนะ
มันมีลายลายสีลายลายเนาะพี่น้องนี่
ลายแดง
โตโตมันน่ะสิคืออึงอึงเผาเลยพี่น้อง ท้องปุ้งปุ้งขาสันๆเนาะพี่น้องคืออึง โหมีแต่ลายคืองู โอ้ยโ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 อ้ยไปแล้ว อันนี้อันนี้ลายลายทองแดงเนี่ยพี่น้อง
ตายหลายบ่น่ะ ตัวใดตายแล้วเก็บออกใส่ถ้วยเลย
ได้เวลาเอาเขียนลงหมอเลยพี่น้อง หมอโพดคักเลยเนาะ โอ้
ค้างเขียดไว้ตายจนเบิดพี่น้อง
ข้างเขียนอะไรว่ามีไฟเบิง <laughs> โอ้พี่น้องมัดไผ่โอ้ มันล่มมันมามัดไผ่มันจะแตกนะ โอ้โอ้ โอ้มัดไผ่เออเออ
แล้ว มาอีกแล้วถ้าตัวทองมาอีกแล้ว
โอ้พี่น้องมัดไผ่ นี่พี่น้อง อือ เขียนนะ มันก็คล้ายๆคืออึงแหละพี่น้องตัวตันๆคือกันเลย แต่ว่ามันทำบ่แม่นอึงเนาะพี่น้องเขียดกะตันบ่ว่าพังไทยเพิ่นเอิ้นว่าเขียดหยังเนาะ อืม ลมเย็นๆพี่น้อง แดดแบบนี้ก็ไคแน่พี่น้องแดดแต่ว่ามีลมมาเนาะ คือแดดบางอันทิศหลังน่ะแดดอีหลีแดดอีโลแล้วก็บ่มีลมเลยอึ้งตึงอยู่พี่น้องเอ้ยจนบ่จักแนวอยู่ เข้าป่าหากินก็ไปได้คราวเดียว มันร้อนมันอ้าวโพด นี่ก็เป็นอัน นากี่ไผ่เนาะพี่น้องนางส้มลม <laughs> เมื่อคืนนี้ฝนก็ตกเนาะจูเนี่ยพอนะพี่น้อง แข่งพ้นไปแล้วก็แข่งพ้นมา กุ้งพริกแม่ยายคันนะ ท่วมหัวเลยพี่น้อง เป็นตลอดแต่ว่าเจ้าของบ่ได้กิน มีแต่คนกินบักพริกบ่ได้ เออได้เวลาซอยเครื่องหอมแล้วบัดนี้พี่น้อง ซอยใส่ถ้วยเลยเนาะ ถ้าเราห่อยามกิน อาหารไม่ยายคันนี่พี่น้อง อุ้ย
ซอยใหญ่หรอก
ผักบัวเนาะพี่น้อง มื้อนี้เมนูต้มเขียดกะตันเนาะพี่น้อง มื้อก่อนน่ะต้มเขียด เขียดเพี้ยแม่เขียดตะปาด
อืม
พี่น้องพังไทยเพิ่นบ่เคยกินเนาะเพิ่นถามก็มาหลายคนเนาะพี่น้องเพิ่นว่ามันกินได้บ่คือว่ามันมีพิษเพิ่นว่า อันอยู่เมืองลาวเนาะกินได้พี่น้องกินประจำกินคุปี
ตีแต่มันบ่มี เพิ่นขายพี่น้องเอ้ย
ดีแต่บ่มีเลยพี่น้องเอ้ยมันอึด
หาได้เพิ่นก็ขายมันบ่ได้มีเขียดอันนี้นะสองปีแล้วแม่ใหญ่อยากยังบ่ได้กิน
มันบ่ได้มีพิษมีภัยเนาะพี่น้องมีแต่มันแสบ
หากะมาได้กินปีนี้ อยู่ก็อยู่สะอาดเด้อพี่น้องอยู่เทิงกกไม้อยู่นำใบไม้ แล้วก็บ่คาวอีกเขียดตะปานะ แต่ว่าเขียดอันนี้นะมันก็สิคืออึ่ง ใบดำๆนะเอาออกนะก็นางบนมือนะให้พี่ทั้งในพอ
เอออันนี้
อืม
อันนี้ก็เป็นผักหอมเสริมเนาะพี่น้อง ก็ทำนี่แบบ
อืม ใหญ่ก็ได้ อืม ผักแพรวก็ซอยใหญ่แล้ว
ผักแผ่นกินกับไข่ลูกเนาะพี่น้อง อืม พ่อไม่ใช่ทำนี่
อืม
มื้อนี้ข้าวคั่วเฮ็ดกินให้แม่ยายคันเนาะพี่น้อง แต่ละมื้อนะของกินเพิ่นน่ะเพิ่นสิเฮ็ดเองเนาะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นกินบ่คือหมู่ กินรสจืด เรียบร้อยเนาะพี่น้องเมื่อกี้แม่ยายคันเพิ่นซีมต้มเพิ่นว่ามันจาง จืดสิเติมเกลือให้จักหน่อยเนาะ ตัวนี้เนาะ
หลายโพดบ่จักย้านมันอันบ่ ย้านมันปุกเด้
เฮ็ดแจ่วให้แม่ยายคันก่อนพี่น้อง
ซอยใส่จักสองหน่วยก็
แจ่วหมกพริกน้ำปลา อืม แล้วก็ใส่ซอสป่ะ
พอแล้ว
แล้วก็ตามด้วยเป็กนัวเนาะพี่น้อง
จักหน่อย เฮ้ยเฮ้ยไรเออ
ใส่อยังบอกเกลือนั่น
บ่แล้วใส่มังนาว
ใส่มังนาวเนาะนี่เนาะพี่น้อง เพื่อนที
อย่าบีบลงหลายได้สมได้
เฮ็ดแจ่วกินกับ ลวกผักเนาะพี่น้อง ลวกผักบงกับอันหมกบวบเนาะ อืม พอเนาะ รสชาติของมันยังคันพี่น้อง มีมีความสมติดปากนำหน่อยหนึงพี่น้องแต่ว่าบ่เผ็ดเพราะว่าของเผ็ดเฮาซอยใส่ซื้อเฮาบ่ได้ตำเนาะพี่น้องมันเลยบ่มีรสชาติเผ็ดเลย
ใส่พอมีแห้ง <laughs>
แจ่วแม่ยายคันก็ง่ายๆแบบนี้เลยพี่น้อง ซอยหมักพริกตอนน้อยๆแล้วก็ใส่น้ำซอสใส่แป้งนัวใส่มังนาวให้เพิ่นก็แล้วเนาะพี่น้อง เพราะว่าใส่แนวอื่นเพิ่นก็กินบ่ได้
ป่งซะหมอ
บัดนี้เฮาสิมาปรุงหม้อได้บัดนี้พี่น้อง อุ๊ย ถอกใส่ถ้วยผักที่เฮาอัน ซอยแล้วเนาะพี่น้องลงเลย
ข้างขึ้นน้ำนะกว่าหมอ
ผักหมอลวกผักต่อ จะเลยว่าบวงค่ะนะ
ใส่ข้าวขัวนะกว่าลูก ข้าวขัวเป็นลักพี่น้องมันจังบ่ข้าว
ขั้นเขียนหน่อยนี่ต้มส่วนอู้โขดคักเลย
ก็ใส่ร้ายกับพิษก็พออีก
ข้าวคั่วห้วยหนาหน่อยนึงพี่น้อง หอมหอม หน้าตาประมาณนี้พี่น้อง ต้มเขียดกะตัน อืมหอยๆ เอาไปเตรียมใส่ผักขาวกันพี่น้องวันนี้ นี่ ต้มเขียด ถ้วยแจว ย่างทานลวกผักวันนี้พี่น้องให้หมอห่อนเจ้าหน่อยก่อนสิลวก ได้เวลาลวกผักแล้ววันนี้พี่น้อง โอ้ อาสีบ่ผ่าเอาผักบงลงเนาะพี่น้องเพราะว่ามันเปื่อยไวเพื่อหมกบวบสุกมันสีเละแล้วพี่น้องสีบ่เป็นตะกี้เนาะสีเอาหมกบวบลงก่อนเนาะ โอ้ ส่วน อันนี้ใส่ไปลงเลยบัดนี้นะ
บ่ถ้าลงพร้อมกัน
ถ้าลงบัดหมกบวบไก่สิสุกเนาะพี่น้องมันจังสุกได้พอดีซะสั่นมันสีเปื่อยเนาะมันสิบ่เป็นตะกี้ เอาสิเอาผักบกลงทางขางมันพี่น้อง แล้วก็มันสุกแล้วก็สืบเสิร์ฟถึงก้นหมกบวบเนาะ
พวกเอาเออเอาออกแล้ว
อุ้ย บวบแตก โอ้ย เต็มหม้อ เน้นการมันลงพี่น้อง เมียพักเพียนนี่นะ พักตำนิน
ผักอันน่ะ ผักตำนิน กับผักหวานบาน
ความลาย
น่าละน้อย ใส่กัน
ผักบงเปื่อยแล้วพี่น้อง ผักบวบกับซุปพอดีเนาะพี่น้องยังแต่หมังหน่อยหน่วยเดียวดอกหมังหน่อยก็ดี
อ๋อหน่อยเดียวได้
ใช่ สองหน่วยบ่สาม อ้าวเออบุซุกลงพื้น ผักบงจะมาใช่ไหม
เพื่อนเนี่ยสวน
หมักบวบมาขึ้นเลยบ่
เพิ่นโลดหน่วยน้อยนะย่างแต่หน่วยใหญ่บ่
อุ้ยซุปพอดีได้บัวมีอืม
เออเอาคืนยังวะ
ใหญ่ลืนหมูพี่น้อง โอ้ โอ้หน่วยนี่เป็นตาหอมมันเลย
พอแล้วบานหิวข้าวแล้วพี่น้องเออบ่รอแล้ว
นี่เนาะพี่น้องมื้อนี้จืนข้าวคั่วเฮ็ดของกินให้แม่ยายคันเนาะ ก็มี น้ำพริก ซอสเนาะพี่น้องใส่เพราะเป็นยาใส่เผ็ดหลายก็กินบ่ได้ แล้วก็ต้มซั่วเขียดกะตันเนาะพี่น้องให้เพิ่น ข้าวคั่วก็โห้ยเพราะเป็นยาจนบ่เห็นแล้วพี่น้อง แล้วก็ลวกหมกบวบกับ อันผักบงพี่น้องนี่เนาะเมนูเพิ่น เมนูคนป่วยพี่น้อง นี่โห้ยอีกแล้วว่าพริกกระเพาะ เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องมื้อนี้ เพิ่นสิไปกินกับแม่ยายสวนเนาะพี่น้องเพราะว่าสิเพิ่นหากมาแต่ห้องหมอผอมเดียวก็เลยไปกินแล้วก็ไปกินยาแข้งเดียวพี่น้อง <laughs> ตอนนี้แม่ยายคันเพิ่นก็ ย่อไปกินเทือนตารางแม่ยายสวนเนาะพี่น้อง จืดบ่ได้นำไปดอก <laughs> เพราะว่ายังเผาหม้อให้เพิ่นอยู่เนาะพี่น้อง นี่ ยังหม้อหมักน้อยเพิ่นน่าจะละสุกซ้ำมีแต่เพิ่นเอาต้มเขียดกับหนึ่งหมักบวบไปกินก่อนเนาะพี่น้อง นั่งเผาหม้อให้เพิ่นมานี่จักหน่อยก็สุกแล้วพี่น้องก็เลยบ่ได้นำไปถ่ายให้เบิ่งเนาะ ขาดขาดตอนเพิ่นกินเนาะพี่น้องเฮ็ดให้ก็พอแหละ <laughs> คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะพี่น้องเป็นกำลังใจให้จืนกับแม่ยายคันคือเก่าเนาะบ๊ายบาย